เฉิงอู้หอย่งมองดูฉากนี้พร้อมกับเผยยิ้มออกมา แต่เมื่อเขาสังเกตเห็นว่าซูอี้คล้ายไม่สนใจสิ่งนี้จึงเปลี่ยนเรื่องทันทีจางอี้เหรินบอกกล่าวข้ามาอีกเรื่องเรือโดยสารลำนี้มีชนชั้นสูงลึกลับโดยสารอยู่ด้วยตอนนี้เขาอาศัยอยู่ในศาลาหลังที่หนึ่ง ใครหรือหยวนลั่วซีถามด้วยความสงสัยจางอี้เหรินคล้ายกับไม่รู้จักเขารู้แค่ว่าแขกผู้มีเกียรติคนนั้นได้รับการให้เกียรติจากท่านโหวยุทธวิญญาณเฉินเจิ้งจึงสงสัยว่าเป็นลูกชายชนชั้นสูงจากนครหลวงอวีจริงถึงแม้จะมีทหารองครักษ์เพียงสี่คนอยู่ข้างกายแต่ทุกคนล้วนมีระดับการบ่มเพาะไม่ต่ำกว่าขอบเขตที่สองของวิถียุทธขอบเขตรวบรวมลมปราณเลยทีเดียว ดวงตางดงามของหยวนลั่วซีรีลงแบบนี้นับว่าไม่ธรรมดาในนครหลวงอวีจริงข้าเกรงว่าจะมีแต่ศิษย์จากตระกูลชั้นสูงเท่านั้นที่ได้รับการคุ้มครองเช่นนี้ ไม่ชายหนุ่มชนชั้นสูงคนนั้นน่าจะไม่ใช่เพียงลูกหลานคนตระกูลใหญ่ทั่วไป เฉิงอู้หอย่งกล่าวว่าเขามาพร้อมกับหญิงสาวคนหนึ่งอายุของนางดูราวกับแค่ สิบเจ็ดสิบแปด ปีแต่ยามเผชิญหน้ากับนางจางอี้เหรินที่อยู่ขั้นปลายของขอบเขตรวบรวมลมปราณยังรู้สึกเย็นเยือกไปถึงข้างในตามที่เขากล่าวผู้หญิงคนนั้นน่าจะเป็นปรมาจารย์วิถียุทธหรืออยู่ในขอบเขตที่สามของวิถียุทธ ว่าอย่างไรนะหยวนลั่วซีและหวงเฉียนจอวินล้วนตกตะลึงปรมาจารย์วิถียุทธอายุไม่เกินสิบแปดปีอย่างนั้นหรือ มีปีศาจแบบนั้นอยู่ในโลกนี้ด้วยหรือนี่เป็นเพียงการคาดเดาของจางอี้เหรินเท่านั้นแท้จริงเป็นเช่นไรข้าไม่อาจทราบได้แต่ที่มั่นใจได้คือสถานะของชายหนุ่มชนชั้นสูงผู้นั้นจะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เฉิงอู้หอย่งกล่าวเช่นนี้แต่พบว่าซูอี้ยังคงนั่งดื่มชาอย่างสงบนิ่งสบายอารมณ์ราวกับไม่ได้สนใจเกี่ยวกับหัวข้อนี้แม้แต่น้อย นี่ทำให้เขาลอบถอนหายใจไม่รู้ว่าต้องเกิดอะไรขึ้นบนโลกใบนี้บ้างถึงจะทำให้คุณชายซูสนใจได้ ความมั่งคั่งหรืออำนาจหรือสตรีหรือเกรงว่าจะไม่ใช่สักอย่างทันใดนั้นเสียงเครื่องดนตรีเสนาะหูพลันลอยมาแต่ไกลเสียงนั้นดั่งสายฝนโปรยปรายทางใต้ของแม่น้ำแยงซีเปี่ยมด้วยมนต์เสน่ห์อันงามงดชวนให้ขบคิด ทุกคอนอที่จะเผยสีหน้าตั้งใจฟังไม่ได้ไม่มีใครสังเกตเห็นว่ามีเพียงซูอี้เท่านั้นที่ขมวดคิ้วหลังจากได้ฟังเสียงเครื่องดนตรี จนกระทั่งเสียงไพเราะนั้นค่อยๆจางหายหวงเฉียนจอวินอดที่จะชื่นชมไม่ได้เสียงนั่นราวกับเสียงเพรียกจากสวรรค์ราวกับสายลมพัดผ่านใบหน้าช่างสดชื่นยิ่งนัก เสียงของมันดียิ่งไม่มีร่องรอยของทักษะอันหย่อนยานช่างลื่นไหลราวสายน้ำเป็นเสียงที่วิเศษนัก หยวนลั่วซีพยักหน้าด้วยความประหลาดใจเช่นกันก่อนออกความเห็นว่าอาหอย่งมีนักดนตรีมากฝีมืออยู่บนเรือลำนี้ด้วยหรือ เฉิงอู้หอย่งตอบว่าผู้ที่เล่นเครื่องดนตรีเมื่อครู่น่าจะเป็นนางคณิกาอันดับหนึ่งของตึกบุปผาหอมมีนามว่าฉาจินว่ากันว่าสตรีผู้นี้มากพรสวรรค์นักทั้งยังสวยสดงดงามมีชื่อเสียงยิ่ง ดวงตาของหวงเฉียนจอวินทอประกายสีหน้าเผยความทวินหาในสถานที่เช่นหอคณิกานางโลมมีสาวงามเช่นนั้นด้วยหรือ ข้าอยากเห็นเป็นบุญตายิ่งนักหยวนลั่วซีพ่นลมออกจมูกอย่างเย็นชาก็แค่คณิกาไม่ว่าจะงดงามเพียงใดไม่ว่าทักษะการเล่นเครื่องดนตรีจะดีถึงเพียงใดนางก็เป็นเพียงของเล่นให้ผู้ชายฆ่าเวลาเท่านั้น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเหยียดหยันงดงามแล้วอย่างไรมีความสามารถแล้วอย่างไรหญิงใดที่เงินซื้อได้ล้วนไม่มีค่าให้ควรสรรเสริญแม้แต่น้อย ถึงแม้หวงเฉียนจอวินอยากจะปฏิเสธแต่เพราะตัวตนของอีกฝ่ายสูงส่งกว่าเขาจึงทำได้เพียงหักห้ามใจเอาไว้ ทันใดนั้นซูอี้ก็กล่าวอย่างเย็นชาว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติกับฉาจินผู้นี้หากพบกันระหว่างทางพวกเจ้าควรหลีกเลี่ยงนางไว้คงเป็นการดีกว่า ประโยคนี้ทำให้ทุกคนประหลาดใจคุณชายซูท่านสัมผัสได้ถึงสิ่งใดหรือเฉิงอู้หอย่งถามอย่างเคร่งขรึมยังไม่แน่ใจแต่มันไม่เกี่ยวกับพวกเราดังนั้นอย่าคิดมาก ซูอี้ลุกขึ้นแล้วกล่าวว่าใกล้ค่ำแล้วข้ากินข้าวที่ใดได้บ้าง เฉิงอู้หอย่งลุกขึ้นอย่างรวดเร็วคุณชายซูข้าเตรียมงานเลี้ยงไว้ให้แล้วอยู่ในตึกหลักชั้นที่เก้าสถานที่เป็นระเบียงกว้างแถมยามมองรอบข้างจะเห็นทิวทัศน์สองฟากฝั่งแม่น้ำชัดเจนนับว่ายอดเยี่ยมนัก เช่นนั้นก็ไปกันตอนนี้เลยหยวนลู่ซีลุกขึ้นแล้วกล่าวจากนั้นกลุ่มคนทยอยออกจากศาลาเฉิงอู้หอย่งนำทางพวกเขาเดินไปบนชั้นเก้าของตึกหลักซึ่งตั้งอยู่บนเรือโดยสาร ในเวลาเดียวกันชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงและสวมมงกุฎขนนกถูกสาวใช้งดงามสองคนส่งตัวออกจากศาลาหลังที่สาม บอกแม่นางฉาจินว่าพรุ่งนี้ข้าจะมารบกวนอีกเขาถ่ายทอดคำสั่งอย่างไม่ลังเลจากนั้นก็หันหลังจากไป องค์ชายเมื่อเดินไปครึ่งทางชายวัยกลางคนนามจางโต้ก็รีบเดินเข้ามาก่อนจะกล่าวว่าลูกน้องข้าได้ไปสอบถามมาแล้วขอรับในบรรดาคนเหล่านั้นมีคนผู้หนึ่งชื่อลู่ซีมาจากตระกูลหยวนในมหานครอวินเหอ นางคือ จางโต้รีบแนะนำชาติกำเนิดของหยวนลู่ซีและเฉิงอู้หอย่ง ส่วนซูอี้กับหวงเฉียนจอวินเขาเพียงกล่าวถึงคร่าวๆเท่านั้น ชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงและสวมมงกุฎขนนกพยักหน้าพร้อมกล่าวว่าแบบนี้นี่เองในเมื่อมาจากตระกูลหยวนแห่งมหานครอวินเหอย่อมไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เอาละไปกินข้าวเย็นกันก่อนเถอะหลังจากกล่าวเช่นนั้นชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงก็เดินจากไป เมื่อพวกเขามาถึงระเบียงกลางแจ้งบนชั้นที่เก้าของตึกหลักก็พบบุคคลจำนวนมากรวมตัวกันอยู่ที่นี่พวกเขาจับกลุ่ม สามถึงห้า คนต่างรับประทานอาหารบ้างสนทนาบ้างตามที่นั่งต่างๆอาหารขึ้นโต๊ะล้วนหรูหราส่วนใหญ่เป็นของสดที่เพิ่งนำขึ้นมาจากตลาดในเมืองกวางหลิงส่วนสุราล้วนแต่หมักบ่มมานานหลายปีซึ่งนับว่าเป็นของชั้นยอดอีกทั้งยังมีสาวใช้งามงดคอยให้บริการราวกับผีเสื้อในบุปผา ราตรีกำลังมาเยือนคบเพลิงถูกจุดรอบข้างแสงไฟโคลงเคลงหมู่ดาวประดับบนท้องฟ้าเสียงคลื่นน้ำจากแม่น้ำต้าฉางดังอย่างแผ่วเบาช่างแสนเพลิดเพลินชวนรื่นรมนัก แน่นอนคนที่สามารถนั่งรับประทานอาหารบนชั้นเก้าได้หากไม่เป็นคนมีฐานะก็มีชื่อเสียง นั่นพวกเขาอยู่ที่นี่เหมือนกันหลังจากชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงและสวมมงกุฎขนนกมาถึงเขาพลันเห็นตั้งแต่แรกว่าใกล้กับระเบียงเรือมีกลุ่มหยวนลั่วซีนั่งอยู่ ภายใต้แสงคบเพลิงหญิงสาวผู้องอาจหาญกล้าเช่นนางยิ่งดูมีเสน่ห์และเจิดจรัสนัก องค์ชายโต๊ะของพวกเราอยู่ทางนี้จางตัวผู้อยู่ด้านข้างกำลังจะนำทางแต่ชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงและสวมมงกุฎส่ายหน้าแล้วกล่าวว่าไปพบลูกสาวคนสุดท้องของตระกูลหยวนกันก่อน เมื่อกล่าวเช่นนั้นเขาจึงเร่งฝีเท้าไปทางหนึ่งจางตัวตกตะลึงแต่เมื่อเห็นใบหน้างดงามของหยวนลั่วซีเขาก็เข้าใจความคิดขององค์ชายในทันทีจอนอดที่จะยิ้มขมขื่นไม่ได้ ทว่าเขาคุ้นชินแล้วจึงเดินตามไปทันทีพวกซูอี้กำลังกินดื่มกันอยู่เมื่อชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงและสวมมงกุฎปรากฏตัวเฉิงอู้หอย่งสังเกตเห็นตั้งแต่ครั้งแรกหลังจากมองสักพักคิ้วของเขาขมวดด้วยความประหลาดใจ เขารีบกล่าวว่าถ้าข้าเดาไม่ผิดชนชั้นสูงน่าทึ่งที่จางอี้เหรินพูดถึงน่าจะเป็นชายหนุ่มคนนี้ หยวนลั่วซีอดที่จะถามไม่ได้ว่าอาหอย่งรู้ได้อย่างไร ชุดคลุมสีม่วงที่เขาสวมทำมาจากไหมวิญญาณหิมะมีฤทธิ์ต้านน้ำและไฟมงกุฎขนนกบนศีรษะแผ่พลังวิญญาณออกมาเห็นได้ชัดว่าเป็นของดียิ่งดูที่เข็มขัดรองเท้าจี้หยกของเขาทุกอย่างบ่งบอกชัดเจนเสื้อผ้าชุดนี้หากไม่จ่ายหินวิญญาณห้าร้อยก้อนย่อมไม่มีทางได้มาครอง เฉิงอู้หอย่งลดเสียงลงแล้วตอบว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือผู้ติดตามที่อยู่เบื้องหลังชายคนนี้เขาคือผู้บ่มเพาะที่อยู่ขั้นปลายของขอบเขตรวบรวมลมปราณภายนอกคล้ายกับคนธรรมดาแต่กลิ่นอายในร่างกายไม่สามารถปกปิดได้มองปราดเดียวก็รู้ว่าเขาร้ายกาจยิ่ง หลังจากได้ฟังเช่นนี้หยวนลั่วซีและหวงเฉียนจอวินจืองอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ แม้แต่ซูอี้ยังชำเลืองมองกลุ่มของชายหนุ่มชุดม่วงหนึ่งครั้งก่อนจะพลันได้รู้แจ้ง น่าเสียดายเฉิงอู้หอย่งมองข้ามสิ่งสำคัญที่สุดไป ในกลิ่นอายของชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงและสวมมงกุฎขนนกผู้นี้มีร่องรอยของตราประทับที่ยากจะตรวจจับได้มันเหมือนกับสิ่งบอกตำแหน่งที่ถูกทิ้งไว้โดยวิชาวิญญาณลับ ไม่ต้องสงสัยเลยชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงและสวมมงกุฎขนนกนี้กำลังตกเป็นเป้าของบุคคลที่ช่ำชองแขนงวิชาเกี่ยวกับวิญญาณ ทว่าซูอี้ไม่พูดให้มากความก็แค่คนแปลกหน้าที่บังเอิญผ่านพบไม่จำเป็นต้องเตือนอีกฝ่าย แต่ที่ทำให้พวกซูอี้ประหลาดใจคือชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงกำลังเดินมาทางพวกเขา เป็นเกียรติจริงๆที่ได้พบคุณหนูหยวนที่นี่ถ้าข้าขอนั่งด้วยจะเป็นการรบกวนหรือไม่ ชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงและสวมมงกุฎขนนกมาอยู่ตรงหน้าเผยรอยยิ้มก่อนประสานมือดูสง่างามนัก เจ้ารู้จักข้าหรือหยวนลั่วซีรู้สึกประหลาดใจและคนสงสัยเช่นเดียวกันไข่มุกงดงามสุดในตระกูลหยวนแห่งมหานครอวินเหอข้าจะไม่รู้จักได้อย่างไร ชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงตอบก่อนจะนั่งลงบนเก้าอี้ที่ว่างเปล่าตามใจจากนั้นยิ้มแล้วกล่าวว่าหวังว่าทุกท่านจะไม่กล่าวโทษที่ข้าเข้ามาโดยไม่ได้รับคำเชิญการเดินทางนั้นเปล่าเปลี่ยวข้าแค่อยากพบสหายหน้าใหม่เท่านั้น หวงเฉียนจอวินแทบจะกลอกตาคิดว่าข้ามองไม่ออกหรือว่าเจ้ากำลังหมายตาหยวนลั่วซี ทว่าเมื่อเห็นชายวัยกลางคนนามจางโต้ที่ยืนห่างจากชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงอยู่ไม่ไกลเงียบๆหวงเฉียนจอวินก็ที่จะรู้สึกหวาดกลัวไม่ได้ ประกอบกับการคาดเดาของเฉิงอู้หอย่งก่อนหน้านี้หยวนลั่วซีก็เข้าใจเช่นกันว่าชาติกำเนิดของชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงย่อมไม่ธรรมดาดังนั้นนางจึงฝืนระงับร่องรอยความไม่ยินดีเอาไว้ในใจและไม่ผลักไสอีกฝ่ายออกไปทันที ส่วนซูอี้เขาเพียงชำเลืองมองชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงจากนั้นถอนสายตากลับเพื่อจัดการอาหารเครื่องดื่มของตัวเองต่อ ในความเห็นของเขาชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงผู้นี้เป็นตัวปัญหาการรักษาระยะห่างไว้ให้มากที่สุดย่อมเป็นการดีจะได้ไม่ถูกหางเลขโดยใช่เหตุ ครั้งนี้คุณหนูหยวนวางแผนจะกลับมหานครอวินเหอหรือชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงเทสุราใส่จอกของตัวเองใบหน้าเผยรอยยิ้มออกมาทำให้ผู้คนรู้สึกดีไปด้วย ถูกต้องหยวนลั่วซีพยักหน้าถามกลับว่าเจ้ารู้ตัวตนของข้าแล้วแต่เหตุใดถึงไม่แนะนำตัวเองบ้าง มันออกจะเสียมารยาทอยู่เสียหน่อยเจ้ารู้หรือไม่สีหน้าชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงแข็งค้างสักพักจากนั้นประสานมือพร้อมตอบทั้งรอยยิ้มว่าข้าลืมตัวไปหน่อยข้ามีนามว่าเสียจือหลีมาจากนครหลวงอวีจริงครั้งนี้ข้าจะไปมหานครอวินเหอเช่นกัน หวงเฉียนจอวินขัดว่านายน้อยจือหลีผู้นี้ข้าขอบังอาจถามหน่อยท่านจะไปทำอะไรในมหานครอวินเหอ ชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงยิ้มเล็กน้อยตอบว่าไปเยี่ยมสหายนะ หลังจากตอบกลับเขาหันไปเชื้อเชิญให้หยวนลั่วซีสนทนาทันที ต้องบอกว่าชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงพูดจาได้ดีท่าทีถ่อมตนยิ่งประกอบกับรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาหากเป็นผู้หญิงไม่ว่าใครก็ต้องสนใจเป็นแน่ แต่หยวนลั่วซีกลับหงุดหงิดเพราะนางไม่ชอบสนทนากับคนแปลกหน้า โดยเฉพาะตอนที่สังเกตเห็นว่าเขากำลังพยายามพิชิตใจนางยิ่งอยากปฏิเสธมากขึ้น เท่าหากชาติกำเนิดของอีกฝ่ายไม่ได้ดูสูงส่งและเป็นปริศนาเกรงว่านางคงขับไล่เขาออกจากโต๊ะไปนานแล้ว ทว่าชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงก็รู้มากเช่นกันเมื่อเห็นว่าหยวนลั่วซีมีทีท่าเย็นชาเขาจึงยั้งตัวเองทันที เพราะรู้ว่ามันเป็นการพบกันครั้งแรกจะทำตัวกระตือรือร้นเกินไปไม่ได้ เขาลุกขึ้นประสานมือให้ทุกท่านเชิญคุยกันต่อตามสบายข้าขอตัวก่อนขอ จะว่าไปคุณหนูหยวนเมื่อข้าไปถึงมหานครอวินเหอข้าคงจะไปเยี่ยมเยียนบ้านเจ้าในฐานะแขกคนหนึ่งหากได้พบกันอีกครั้งโปรดอย่าได้ประหลาดใจ หลังจากนั้นเขายิ้มอย่างสบายอารมณ์ก่อนหันหลังแล้วจากไป ตอนนี้เองเรือโดยสารลำใหญ่ที่อยู่ใต้เท้าสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงราวกับชนโขดหินอย่างจังทำให้ลำตัวเรือที่ยาวหลายสิบจ้างงอสั่นไหวอย่างหนัก ขณะเรือสั่นไหวอย่างรุนแรงโต๊ะเก้าอี้บนชั้นเก้าล้วนเอ็นเอียงและพลิกคว่ำจานเหยื่อปลิวว่อนก่อนตกแตกเสียงแตกร้าวดังไม่หยุดหย่อน ระวังบัดซบเกิดอะไรขึ้นเสียงอุทานดังตามมาผู้คนลุกขึ้นด้วยความแตกตื่นต่างหลบเลี่ยงและวิ่งไปรอบด้านเป็นฉากที่วุ่นวายพักใหญ่ เกือบจะในวินาทีแรกที่เกิดการสั่นไหวขนาดใหญ่บนเรือโดยสารจางตั้วเหมือนกับแมวดาวก้าวย่างเพียงครั้งเดียวก็ถึงตัวชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงกันอีกฝ่ายไว้ข้างหลังสายตามองรอบข้างมีความระแวดระวังยิ่ง พวกซูอี้ลุกขึ้นอยู่นานแล้วเช่นกันพวกเขาประคองร่างกายมองฉากที่เกิดปุบปับตรงหน้าแล้วก็ที่จะขมวดคิ้วไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ตอนนี้ท้องฟ้ามืดมิดราตรีคล้อยต่ำเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นว่าเรือโดยสารชนอะไรหากมองจากอาคารสูงเก้าชั้น โฮเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน ทันใดนั้นเสียงคำรามของสัตว์ปีศาจดังขึ้นเสียงแล้วเสียงเล่าเปี่ยมด้วยบรรยากาศที่ดุร้ายและรุนแรง หลังจากนั้นตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นเก้าของตึกหลักบนเรือโดยสารมีเสียงกรีดร้องด้วยความแตกตื่นดังขึ้น ไม่ได้การสัตว์ปีศาจที่ถูกจองจำทั้งหมดนั่นหลุดออกมาแล้ว หนีเร็วสารเลวใครเป็นคนเปิดกรงพวกมันเร็วเข้าเสียงกรีดร้องดังสนั่นอื้ออึงในราตรีบางครั้งจะมีเสียงกรีดร้องโหยหวนราวกับใครบางคนถูกไล่ล่าโดยสัตว์ปีศาจ ฉากนี้ทำให้ทุกคนบนชั้นเก้าแตกตื่นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทุกคนรู้ดีว่ามีสัตว์ปีศาจมากกว่าแปดร้อยตนถูกจองจำอยู่บนเรือลำนี้ ถ้าพวกมันทั้งหมดหนีออกมาได้เมื่อคิดถึงฉากนั้นก็ทำให้เกิดอาการขนลุก จู่ๆเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ใบหน้างดงามของหยวนลั่วซีเคร่งขรึมเช่นกันเฉิงอู้หอย่งกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่าคุณหนูไม่ต้องห่วงบนเรือนี้มีจางอี้เหรินกับลูกน้องฝีมือดีของเขาการจัดการสัตว์ปีศาจพวกนั้นย่อมไม่ใช่เรื่องยาก ข้าเกรงว่าเรื่องราวจะไม่ง่ายแค่เพียงจัดการพวกสัตว์ปีศาจคงจะยังไม่จบ หวงเฉียนจอวินถอนหายใจ เห็นได้ชัดว่ามีคนจงใจเปิดกรงที่ขังสัตว์ปีศาจเอาไว้ช่างชั่วร้ายยิ่งนัก ซูอี้ลูบไล้ฝักดาบไม้ไผ่ข้างเอวมองกลุ่มคนแตกตื่นที่อยู่ใกล้เคียงสีหน้ายังคงราบเรียบไม่พูดอะไรสักคำ คอนะหนูหยวนอย่าได้กังวลข้าอยู่ที่นี่แล้วไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแน่ ตอนนี้ชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงเข้ามาเผยรอยยิ้มสบายอารมณ์ดูสงบเป็นอย่างยิ่ง เจ้าหนุ่มคนนี้ช่างพูดจาใหญ่โตนักหวงเฉียนจอวินลอบสบถกับตัวเองหยวนลั่วซีขมวดคิ้วเล็กน้อยกล่าวว่าขอบคุณมากแต่ในความเห็นข้าสิ่งสำคัญที่สุดคือการปกป้องตัวเจ้าเองก่อน ชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงยิ้มอย่างไม่แยแสกล่าวว่าแค่เฉพาะปีนี้ข้าประสบกับอันตรายนับไม่ถ้วนดังนั้นนับประสาอะไรกับฉากตรงหน้าที่เล็กน้อยแค่นี้ ขอพูดหยาบคายเสียหน่อยถ้าแม้แต่ข้ายังไม่สามารถคลี่คลายอุบัติเหตุนี้ได้เกรงว่าทุกคนบนเรือจะไม่รอดจากหายนะครั้งนี้ เมื่อกล่าวถึงตรงนี้เขายิ้มอีกครั้งแน่นอนเรื่องเช่นนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ หวงเฉียนจอวินตกตะลึงไปครู่จากนั้นจึงเข้าใจความหมายของคำพูดอีกฝ่ายจอนอดที่จะหัวเราะไม่ได้หมอนี่กำลังบอกว่าเขาคือบุคคลที่ทรงพลังที่สุดบนเรืออย่างนั้นหรือ เขาอดที่จะมองซูอี้ผู้อยู่ด้านข้างไม่ได้แต่กลับพบว่าสีหน้าของอีกฝ่ายเฉยชาราวกับไม่ได้ฟังสิ่งที่ชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงพูด หวงเฉียนจอวินอดที่จะลอบกล่าวไม่ได้ว่าจงดูเสียขนาดระดับที่ซูของข้ายังไม่สนใจเจ้าแม้แต่น้อย ตอนนี้เรือใต้เท้าไม่โงนอเงนออีกต่อไปมันหยุดนิ่งบนแม่น้ำต้าฉางอย่างมั่นคง ทว่าเสียงคำรามของสัตว์ปีศาจราวกับอสนีบาตมันยังคงดังท่ามกลางราตรีเป็นเสียงกรีดร้องที่ดังและวุ่นวายมาจากพื้นที่ต่างๆของอาคาร นี่ทำให้ใบหน้าของทุกคนเคร่งขรึมเล็กน้อยโชคดีที่นี่เป็นชั้นที่เก้าจึงเป็นการยากที่สัตว์ปีศาจเหล่านั้นจะขึ้นมาถึงได้ในเวลาอันสั้น ทันใดนั้นผู้ชายในชุดรบคนหนึ่งได้วิ่งมาถึงชั้นเก้าเขามาหยุดอยู่หน้าชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงอย่างร้อนรนกระซิบบางสิ่งข้างหูของชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วง หลังจากนั้นชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงก็สั่งว่าบอกพวกเขาอย่าห่วงเรื่องความปลอดภัยของข้าหลังจากรวมกลุ่มกันแล้วไปช่วยจางอี้เหรินล่าสัตว์ปีศาจยุติความยุ่งเหยิงนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขอรับผู้ชายในชุดรบรับคำสั่งก่อนจากไป คนในชุดรบเมื่อครู่คือผู้อยู่ขั้นปลายของขอบเขตรวบรวมลมปราณเช่นกัน ดวงตาของเฉิงอู้หอย่งหรี่ลงเล็กน้อยทว่าชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงกล่าวกับหยวนลั่วซีทั้งรอยยิ้มว่าลูกน้องข้าได้รับข่าวว่ากันว่ามีโจรเพิ่งไปเปิดกรงของสัตว์ปีศาจที่ถูกขังไว้ตอนนี้จางอี้เหรินกำลังลงมือพร้อมกับลูกน้องของเขาข้าจึงส่งลูกน้องของตัวเองไปช่วยเช่นกันเชื่อว่าคงใช้เวลาไม่นานเรื่องวุ่นวายนี้จะสามารถคลี่คลายได้ เขาพูดจาฉะฉานเปี่ยมด้วยความมั่นใจและสงบนิ่งแต่ตอนนี้ซูอี้พลันกล่าวว่าพวกเราควรไปได้แล้ว เมื่อกล่าวเช่นนั้นเขาก็ก้าวมาข้างหน้าไปตอนนี้หรือหยวนลั่วซีหวงเฉียนจอวินเฉิงอู้หอย่งตกตะลึงถึงแม้จะสงสัยแต่พวกเขายังตามไปอย่างรวดเร็ว สีหน้าของชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงแข็งค้างรู้สึกไม่ยินดีอยู่ภายในเขากำลังหาโอกาสสนทนาอย่างอบอุ่นกับหยวนลั่วซีแท้ๆใครจะคาดคิดว่าซูอี้จะบอกว่าไปได้แล้ว ถ้าไปเพียงคนเดียวก็ว่าไปอย่างแต่เขาดันพาพวกหยวนลั่วซีไปด้วย นี่ทำให้ชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงไม่สามารถปั้นสีหน้าเอาไว้ได้ จอนอดที่จะต่อว่าอย่างเย็นชาไม่ได้ว่า มีสัตว์ปีศาจอยู่ในเรือแต่เจ้ากลับจะไปตอนนี้ช่างโง่เขลานัก อีกอย่างเจ้ารนหาที่ตายคนเดียวก็ว่าไปอย่าง แต่กลับลากคนอื่นให้ตายตามไปด้วย ไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยหรือ ตอนนี้เขาโกรธาจนถึงขั้นปล่อยกลิ่นอายสูงสักคม ราวกับว่าเขาคือผู้ที่อยู่เหนือผู้อื่นมาตั้งแต่เกิด ชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงทราบข้อมูลของซูอี้มาจากองครักษ์แล้ว รู้ว่าซูอี้เป็นเพียงลูกเขยธรรมดาในตระกูลหนึ่งของเมืองกวางหลิง แถมยังมีระดับการบ่มเพาะอยู่เพียงขอบเขตโคจรโลหิตเท่านั้น สิ่งเดียวที่ควรค่าแก่การชื่นชม อาจจะมีแค่เรื่องที่เกิดไม่กี่วันก่อน ตอนที่ชายหนุ่มคนนี้เพิ่งชนะจนได้อันดับหนึ่งในงานประลองประตูมังกร แต่ในสายตาของชนชั้นสูงเช่นเขาความสำเร็จเล็กน้อยนี้ไม่ควรค่าที่จะมาสนใจ ดังนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับซูอี้เขาจึงกล้าที่จะตำหนิโดยไม่กลัวเกรง สีหน้าของหยวนลั่วซีเปลี่ยนไปเล็กน้อย ทว่าซูอี้กลับกล่าวด้วยสีหน้าราบเรียบว่า ขอพูดหยาบคายเสียหน่อยเพราะเจ้าอยู่ที่นี่จึงทำให้ที่นี่เป็นสถานที่อันตรายที่สุด เจ้าคงรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าทำไมสัตว์ปีศาจพวกนั้นถึงถูกปล่อยออกจากกรงในยามราตรีเช่นนี้ เจ้าหมายความว่าอย่างไร ใบหน้าของชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงหมองลง ประกายเย็นเยือกปรากฏในดวงตาเพียงแค่คำพูดแต่เหมือนกับสะท้านไปถึงหัวใจ พวกหยวนลั่วซีอดที่จะประหลาดใจไม่ได้ คุณชายซูสังเกตเห็นบางสิ่งหรือ ใต้ฟ้าเหนือปฐพีไม่มีดีหรือเลว มีเพียงผู้คนเท่านั้นที่เรียกขานพวกมัน เจ้าควรหาทางรอดด้วยตัวเองจะดีกว่า ซูอี้ส่ายหน้าก่อนก้าวไปข้างหน้า แต่จางตัวผู้เป็นคนของชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงมาหยุดเขาเอาไว้ ก่อนกล่าวด้วยสายตาเย็นชาว่า ชายหนุ่มเอ๋ยก่อนจากไปเจ้าควรพูดให้ชัดเจนเสียก่อน น้ำเสียงเต็มไปด้วยการคุกคาม เฉิงอู้หอย่งก้าวมาข้างหน้าทันที กล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า สหายเอ๋ยมันเป็นเพียงวาทศิลป์เท่านั้นทำไมถึงเดือดร้อนนัก ทุกคนถอยคนละก้าวอย่าทำให้เรื่องมันบานปลายจะดีกว่า จางตัวเมินอีกฝ่ายเขามองเพียงชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วง ชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงหงุดหงิดเล็กน้อย สายตาจับจ้องซูอี้ก่อนกล่าวว่า ถ้าไม่ใช่เพราะไว้หน้าคุณหนูหยวน ข้าก็เกียจคร้านเกินกว่าจะเอ่ยห้ามเจ้าให้ไป แต่ในเมื่อเจ้ารนหาที่ตายก็เชิญไปเพียงคนเดียวอย่าลากผู้อื่นลำบากไปกับเจ้าด้วย พวกข้ากำลังรนหาที่ตายหรือพูดอะไรของเจ้า หวงเฉียนจอวิงเย้ยหยัน โอหัง ใบหน้าของจางตัวหมองหม่นแต่เมื่อเขากำลังจะพูดต่อชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงโบกมืออย่างหงุดหงิด ช่างมัน ให้พวกเขาไปด้วยกันนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นใครหยิ่งทะนงเช่นนี้ เขามองหยวนลั่วซีกล่าวคำสาบานว่า คุณหนูหยวนอย่ากังวลไปข้าขอรับปากว่าที่นี่เป็นสถานที่ปลอดภัยที่สุด ทว่าหยวนลั่วซีส่ายหน้าก่อนจะกล่าวเสียงแข็ง ไม่ข้าจะไปกับคุณชายซู หลังจากนิ่งไปนางเสริมว่านายน้อยจือหลีในฐานะที่เราต่างไม่รู้จักกันข้าแนะนำให้เจ้าสงบสติหน่อยคิดให้ดีว่าทำไมคุณชายซูถึงพูดเช่นนี้อย่าทำตัวเดือดดาลอย่างไร้เหตุผลความเดือดดาลจะทำให้การตัดสินของเจ้าแย่เอาได้ นางพูดอย่างเถนตรงเพราะนางประสบกับบทเรียนที่คล้ายกันในตอนแรกคำพูดเหล่านี้จึงมาจากใจจริงของนาง ชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงนิ่งสักพักราวกับไม่อยากเชื่อหูตัวเองในใจเกิดความรู้สึกไม่สมเหตุสมผล นางคือคุณหนูหยวนผู้งามสง่าแต่กลับเลือกไปตายกับเจ้าหนุ่มขอบเขตโคจรโลหิตแทนที่จะเชื่อคำพูดของเขาอย่างนั้นหรือ ยิ่งกว่านั้นนางแนะนำให้เขาสงบสติคิดถึงสิ่งที่คุณชายซูพูด ทันใดนั้นชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงอดที่จะหัวเราะอย่างเกรี้ยวกราดไม่ได้ด้วยสถานะอันสูงส่งของตนนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้รับบทเรียนเช่นนี้ สิ่งที่ทำให้หงุดหงิดมากที่สุดคือผู้ที่มาสอนสั่งเขากลับเป็นสาวงามงดที่เขาชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง ท้ายที่สุดชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงคล้ายกับหมดอารมณ์ก่อนถอนหายใจออกมาคิดว่าเป็นบุตรีคนสุดท้องของตระกูลหยวนจะแตกต่างจากคนธรรมดาเสียอีกไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนที่มีมุมมองคับแคบเช่นนี้ก็ได้พวกเจ้าไปให้หมดเลย เขารู้สึกโดดเดี่ยวโดยไร้ผู้ใดล่วงรู้ไม่นึกเลยคนของมหานครอวินเหอและยังเป็นบุตรีของตระกูลหยวนกลับกลายเป็นพวกที่มีดวงตามืดบอดไม่แม้แต่จะระแคะระคายว่าตัวเขานั้นสูงสักเพียงไหน เขาเต็มใจให้พึ่งพิงเป็นพรที่ผู้อื่นได้แต่ใฝ่ฝันถึงแต่ที่น่าขันคือคนเหล่านี้ไม่แม้แต่จะรู้ ช่างโง่เขลานักในเมื่อพวกเขาเบื่อชีวิตนักเช่นนั้นก็ปล่อยไปเสีย เมื่อคิดถึงตรงนี้ความโกรธในใจของชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงก็ทุเลาลงเช่นกัน ซูอี้ไม่อย่างทราบในช่วงเวลาสั้นๆนี้อารมณ์ของชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงเปลี่ยนกลับไปมาวุ่นวายหลายตลบ แต่ต่อให้ทราบรู้เขาก็ไม่สนใจอยู่แล้วเพราะในสายตาของเขาชายคนนี้ผู้มีตราประทับบอกตำแหน่งยิ่งเป็นตัวตนยิ่งใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นปัญหามากเท่านั้น แต่น่าเสียดายเมื่อกลุ่มพวกเขามาถึงบันไดที่พาไปชั้นล่างกลับต้องหยุดนิ่ง ทุกท่านโปรดกลับไปแต่โดยดีไม่เช่นนั้นอย่าโทษข้าที่ต้องลงมือ ชายวัยกลางคนผู้ดูเหมือนบัณฑิตยืนอยู่ในเงามืดใต้บันได แก้มของเขาตอบดวงตาหลุบทอประกายระยิบระยับมือขวาจับด้ามดาบที่เอวบรรยากาศเย็นเยือกดุจสายลมยามเหมัน ด้านหลังของเขามีกลุ่มคนอยู่จำนวนมากกว่าสิบคนแต่ละคนปล่อยจิตสังหารแผ่กลิ่นอายดุร้ายและกระหายเลือดออกมา เมื่อเห็นเช่นนี้ซูอี้อดที่จะถอนหายใจไม่ได้ยังช้าไปก้าวหนึ่งสีนะดูท่าพวกจางอี้เหรินจะไม่สามารถทำให้สัตว์ปีศาจบนเรือสงบลงในเวลาอันสั้นได้ หัวใจของหยวนลั่วซีเฉิงอู้หอย่งหวงเฉียนจอวินตกไปอยู่ตาตุ่มเช่นกัน พวกเขาสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ดูท่าคืนนี้จะมีมากกว่าสัตว์ปีศาจ แต่ยังมีโจรที่ฉวยโอกาสจากความโกลาหลเพื่อวางแผนทำเรื่องชั่วร้ายอีกด้วย คุณชายซูพวกเราควร หยวนลั่วซีกำลังจะถามว่าเขาอยากฝืนฝ่าออกไปหรือไม่ แต่นางเห็นซูอี้กล่าวอย่างไม่ใส่ใจว่ากลับขึ้นไปก่อนก็แล้วกันสถานการณ์ตอนนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนมีแต่ถูกกำหนดให้เจอปัญหาแทนที่จะเป็นแบบนั้นสู้รอที่ข้างบนจะดีกว่าใจเย็นใจเย็นรอดูการเปลี่ยนแปลง เมื่อกล่าวจบเขาเดินกลับขึ้นไปเส้นทางเดิม เมื่อเห็นเช่นนี้คนอื่นตามกลับไป ชายวัยกลางคนผู้เหมือนบัณฑิตตกตะลึงไปครู่ เขาไม่คาดคิดว่าพวกซูอี้จะเชื่อฟังขนาดนี้ เขาพ่นลมออกจมูกแล้วส่ายหน้าทันที คิดว่าจะเป็นคนเก่งเสียอีกก็แค่กลุ่มคนขี้ขลาดเท่านั้น เมื่อเห็นพวกซูอี้ถอยกลับมาชายหนุ่มในชุดคลุมสีม่วงตกตะลึงสักพักเช่นกัน จากนั้นมีร่องรอยเย้ยหยันที่ริมฝีปาก ดวงตาเผยแววนึกสนุก